วิจัยเกาหลีเตือนป่วยโรคเวทนะฮะมีโรคใหม่มานะเวทจากวัคซีน mRNA นะครับ ออกมาเตือนนะคน หกพัน ล้านคนนะฉีดวัคซีนไประวังเป็นเวทนะคล้ายๆกับเอดนะแต่ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันที่มาจากวัคซีนนะแล้วก็ถือว่าเป็นคำที่กลุ่มต่อต้านวัคซีนเนี่ยใช้คำนี้รณรงค์กันบ่อยนะอย่างคนนี้เมแกนเคลลี่นะครับ อ่าก็บอกว่าฉีดวัคซีนแล้วฉันเป็นเวทหรือเปล่าจริงเธอไม่ได้พูดนะเธอบอกว่าอาจจะมีเรื่องของภูมิคุ้มกันแต่ว่าเว็บไซต์นี้นะครับ People Voice ก็ถือเป็นเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิดอย่างต่อเนื่องก็ไปเติมคำให้เลยนะว่าเนี่ยเธอเป็นเวท <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเวทเนี่ยมันเป็นคำที่มีอยู่เฉพาะในกลุ่ม pseudoscience เท่านั้นก็คือไม่มีจริงนะครับวงการแพทย์ไม่มีคำนี้นะเป็นสิ่งที่ทางกลุ่มต่อต้านวัคซีนอุปโลกขึ้นมานะครับไม่มีจริงนะ แล้วงานวิจัยอะไรที่เขาเอามาอ้างว่าเนี่ย มันมีการฉีดวัคซีนแล้วทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะก็งานวิจัยที่ไปศึกษาในประเทศเกาหลีจริงๆนะครับ การวิจัยความเสี่ยงระยะยาวของโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA ก็คือโรคที่ชื่อว่า เอ ไอ ซี ที ดี โรคเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เกิดจากภูมิคุ้มกันตนเองนั่นเองนะครับแต่ไปดูแล้วผลวิจัยว่าอย่างไรนะครับ เขาก็ไม่พบว่าการฉีดวัคซีน mRNA มีผลนะครับ ผลวิจัยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะแต่ก็อาจจะมีพบบ้างในกรณีที่มีการฉีดวัคซีนเข็ม booster นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มันยังมีข้อจำกัดอยู่เรื่องของกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนั่นเองนะแต่ถ้าเอาบทสรุปเนี่ย เขาบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าทางเว็บไซต์เนี่ยไปบอกว่ามันเกี่ยวนะก็เรียกว่าเป็นการบิดเบือนและในเนื้อหาเนี่ย เนื้อหางานวิจัยไม่มีคำว่าเวทไม่มีคำว่า หกพัน ล้านคนเลยคือไปเติมเอาเองนะครับ เออนี่ก็ถืออีกรูปแบบหนึ่งในการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีน mRNA นั่นเองนะคือตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับเมื่อก่อนเราจะได้ยินแต่อินฟลูเอนเซอร์ที่มีแนวคิดต่อต้านวัคซีนนะครับตอนนี้มันมาถึงกลุ่มที่กำหนดนโยบายสาธารณสุขนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ผู้กำหนดนโยบายเป็นคนปล่อยข่าวปลอมซะเองนะครับดังนั้นตอนนี้เราเสพข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นนะครับ